อืมยายจันดา พายายจันดามาหาหอยวันนี้ค่ะ วันนี้ข่อยมีเรื่องเซอร์ไพรส์เด้อหนูมีเรื่องเซอร์ไพรส์เจ้าเด้อยายจันดาเด้อ
ค่ะ
อืมเนี่ยนะเพิ่นกลับไปหาหอยนะคะแล้วพังตกเด้เจ้าตก
ว่าโต๊ะ
เออ
ค่ะ
มื่อนี้เด้อแต่ว่าเพิ่นน่ะให้แต่เมื่อวาน
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเมื่อวานหนูไม่ได้มาหนูมาวันนี้
ค่ะ
ก็คือนะคะเมื่อวานนะคะ จากป้าวานะคะ ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ท่านผู้ใหญ่ใจดี ท่านแม่ตานะคะ ยายจันดาและก็มาดามเมืองโพนะคะ ท่านมอบเงินให้ สองพัน บาทนะคะ สองพัน บาทค่ะเดี๋ยว นี่มันใจกลัวมันภาพไม่ดีนะคะ <laughs> นิดนึงนิดนึงโอเคนะคะ ขออภัยนะคะ ก็คือท่านมอบให้ สองพัน บาท ใน สองพัน บาทนี้นะคะ อ่า ป้าวานี่ มอบให้ยายจันดานี่ อ่าห้าร้อยบาท
ค่ะ
ให้มาดามโพห้าร้อยบาท แล้วก็เอาไว้ซื้อของ
ค่ะ
อีก หนึ่งพัน บาทให้ ยายจันดา ซื้อของนี้ยายจันดาอยากได้อะไร
ค่ะ
อยากได้อะไรตอบตอบเพื่อนล่ะ
อยากได้จักรยานค่ะ
อยากได้จักรยาน แต่เงินไม่พอ อืมอยากได้ <laughs> พันหนึ่งไม่พอนะพันหนึ่งนี่
จักรยานห้าร้อยค่ะ
ห้าจักรยานห้าร้อยก็มีเหรอ
ไปซื้ออยู่ที่บ้านคาไก่โน่นค่ะ
อ๋อบ้านค้าไก่
ค่ะ ห้าร้อยหกร้อยนั่นแหละไม่ถึงพันค่ะ
โอ้ มีด้วยเหรอ
เขาซ่อมขาย
อ๋อ เขาซ่อมขายมันจะดีบ่
ดีค่ะ
ดีหรืออยากได้ใหม่เลยไหม
ค่ะ
ถ้าอยากได้ใหม่เอาไหม
ค่ะ แล้วแต่เจเราเอาใหม่คันเก่าก็ได้
เออ อ่า
คันใหม่ก็ได้ค่ะ
อืมถ้าคันเก่ามันจะได้สองคันหรือเปล่า
ค่ะ
ฮะแม่ถ้าถ้าคันเก่านี่มันจะได้สองพันเอ้ยไม่ใช่สองคันนี่
ได้ แต่ ค่ะ
สอง
ได้ค่ะ
ได้เหรอแต่ถ้าอันใหม่นี่
ค่ะ ได้คันเดียวค่ะ
ได้คันเดียวแต่ถ้าไม่พอเนี่ยหนูจะออกให้
ค่ะ ค่ะ
เลือกเอาตัวไหน คือแกอยากได้จักรยานนะคะ ถ้าถ้าคันใหม่ในประมาณราคาประมาณอยู่พันกว่าหรือสองพันนี่ที่เหลือนะหนูจะเป็นคนออกให้
ค่ะ
อ่าจะจะจะได้หนึ่งคัน
ค่ะ
แต่ถ้าอยากได้ สองคันใช่ไหมคะมันจะเป็นมือสองก็ซ่อมขาย
ค่ะ
เจ้าจะได้สองคันเอาตัวไหนดี
ค่ะ เอาคันเดียวค่ะ
เอาคันเดียว
ค่ะ
เอาคันเดียวพอแต่อยากได้อันใหม่
ค่ะ
โอเค เดี๋ยวเรื่องจักรยานนะคะก็คือ จริงๆอ่ะข้าวของเครื่องใช้เราก็ไม่ค่อยมีใช่ไหมแต่ว่าไม่เป็นไรตัวนั้นใช่ไหมทนได้
ค่ะ ค่ะ ทนได้ค่ะ
เออทนได้แต่เราอยากได้จักรยานในการถีบไปหาหอยหาปูหาปอยหาปลา
ค่ะ ไปหาหอยไปหาปูหาปลา ไปเด็ดหัวไปหาขยะค่ะ
เออเพราะว่านะ แต่ถ้าเป็นคันเก่าเรากลัวมันจะเสียด้วยใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
เออเนาะ
ค่ะ
ถ้างั้นเอาแบบนี้ เดี๋ยวหนูดูจักรยานให้เดี๋ยววันนี้เรามานั่งดูในเน็ตด้วยกันหนูอ่ะแถวบ้านเรามันไม่มีขายอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมไม่มีเนาะ
ไม่มีค่ะ
เดี๋ยวมาดามโพจะดูให้นะคะอาจจะสั่งใน ในเอ่อ Lazada หรือว่าไปนะคะ ถ้า อ่าป้าวาให้หนึ่งพันบาทใช่ไหมคะ แล้วที่เหลือไม่พอเดี๋ยวมาดามโพ
ค่ะ
เพิ่มให้นะคะ
ค่ะ
นะ
ค่ะ
ก็คือเงินเงินที่ก็เป็นเงินส่วนที่ เอฟ ซี ท่านแม่ตามาดามโพนะคะ มอบให้มาดามโพเหมือนอาเช่นกัน แต่จะซื้อจักรยานให้เพิ่มให้เนาะ
ค่ะ
เออนะยังไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่แต่หนูซื้อให้
ค่ะ
หนึ่งพันบาทเนี่ยเป็นขายเอ่อซื้อจักรยานนะหนึ่งพันบาทอ่ะหนูไม่ได้คืนนะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้เอาคืนสิหนูไม่ได้ให้เจ้าวันนี้ เพราะว่าเราต้องไปซื้อจักรยานนะคะ
ค่ะ
อ่าซื้อจักรยานให้ยายอ่ายายจันดา เพราะว่ากับยายจันดาตอนนี้ในมาดามโพหนึ่งพันบาทนะคะ แต่ก่อนแต่ก่อนที่จะ
ค่ะ
ลืมมากกว่านี้เดี๋ยว อันนี้คือ ห้าร้อยบาทจากป้าวา
ค่ะ
จากป้าวานะคะ
ค่ะ
นี่ห้าร้อยบาท ได้ห้าร้อยบาทเนาะโชว์ท่านหน่อยนี่ห้าร้อยบาทนะคะ
ค่ะ นี่ห้าร้อยบาทค่ะ
ค่ะมาดามโพก็ได้นะคะห้าร้อยบาทเหมือนกันเนาะเดี๋ยวโชว์ก่อนเดี๋ยวท่านไม่เห็น
ค่ะ ค่ะ
ใส่เหรอเฮ้ยเงินก่อย นี่ นี่นะคะ
นี่นะคะ
เป็นหนึ่งพันบาทอีกหนึ่งพันบาทกับหนูเอาไว้ซื้อจักรยานอ่าจักรยานก็น่าจะประมาณเกือบสองพันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าสองพันกว่ายังไม่รู้นะคะ เดี๋ยวดูก่อนนะคะ ดีใจไหมคะ
ดีใจค่ะ
ดีใจมากเนาะ
ดีใจมากค่ะ
เออดีใจมากประมาณนี้เดี๋ยวได้เห็นหน้าเออดีใจมากนะคะ ก็อวยพรพระแน่บาทนี่
สวัสดีค่ะ
เก็บเงินไว้เก็บเงินไว้เดี๋ยวเขาเห็น
<chuckles> ใครเห็น
เออเดี๋ยวเขาเห็นเงินเฮา
เดี๋ยวก็เห็นแล้ว
เดี๋ยวก่อนอ่อนซ่อนเงินเฮาเออ เก็บไว้ เออบ่ต้องบอกไผเฮาได้น่ะนะเอออืม
ค่ะไม่ได้บอกแล้ว งมหอยซะก่อน
เออเห็นว่ามีคนมาพอดีนะคุณลุงมาบังเด้อ ไปใส่ได้คุณลุงเอ้ย อืม คุณลุงบ่ปากน้ำ จระแบะ
จระเข้ไปใส่เบ็ด
ไปใส่เบ็ดเพิ่นว่าอ่า ระวังหงายหลังนะคะ
<coughs> ไปใส่เบ็ดปลาค่ะ
ระวังหงายหลังนะคะยายจันดาค่ะเออค่ะ
บอกง่ายไม่ง่ายค่ะ
ก็อวยพรผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นแน่บัด ป้าว่า อวยพรเพิ่นจังใดก็ได้
ปาวา มอบเงินให้นะ
อืม
ปาวามอบให้เงินให้ห้าร้อยค่ะ
ห้าร้อยบาทแล้วก็เอาไว้ซื้อของอีกหนึ่งพันบาท
ห้าร้อยบาทค่ะ แล้วก็ไว้ซื้อของอีกหนึ่งพันค่ะ
ก็กราบขอบพระคุณมากๆที่แม่ตา
สวัสดีค่ะพ่อใหญ่ใจดีค่ะ
เออ
ขอให้มีความสุขนะคะ ขอให้ร่ำรวยค่ะ
อืม
จะซื้อจักรยานค่ะ อยากไป
เพิ่นอยากได้จักรยานค่ะ
อยากไปงมหอยค่ะ ไปหาขยะค่ะ ไปหา ไปบ้านนอกไปหาเด็ดหัวค่ะ
อืมตามนั้นเนาะ ก็
ค่ะ
มาดามโมโพก็กราบขอบพระคุณนะคะ
สวัสดีค่ะพ่อใหญ่ใจดีค่ะ
ป้าวามากๆนะคะ ท่านแม่ตา
ค่ะ
ยายจันดาและก็มาดามโมโพนะคะ วันนี้ยายจันดามีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็ตอนนี้เราก็จะไปงมหอยกันอีกนะคะ ขอให้ป้าดา มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ อย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าจนนะคะ
อย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าเจ็บอย่าไข้นะคะ
สา
สวัสดีค่ะ
ธุเจริญรุ่งเรืองรุ่งเรืองสาธุสวัสดีค่ะ
ส สวัสดีค่ะ
ค่ะ ไปไปงมหอยบัดนี้
มันละเมอจีนะ
ลงมืองมหิวน้ำหิวท่ากันน้ำอยู่ในนั่นเด้อ
เด้ออันนั้นรู้ละเจทางไหนทางทางกระเบอร์โตกรอละกอดเกเด้ออันรู้ดูสิห้าโตถ้าบุก็แตบในเบื้อนแต่ว่าเดินรู้ปลดในลอลอลอดูกี่ตู้
เออ ฮะ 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 โอ้ไปหาเลาะทางผุนเลย
ค่ะดิ
อืม
อยากเตอะดิ
เออเดี๋ยวจะนายผัวจะมา
ค่ะ
ถอดเกลือไปนี่อีก
ค่ะ
เออ
เท่าไหร่นะ
หืม
ให้เสียเอาก็จะเบา
ไปสิเอาเนาะ
ค่ะ
ไป
ก็จะเบา ถ้าไว้แค่นี้ก็
ก็ เออแล้ว <laughs> เออให้เล่างมหอย
อะไรก็ได้
เดี๋ยวหนูถอดกุญแจกันเดี๋ยว เดี๋ยวหนูถอดกุญแจก่อน
หอยเหรอ
อืม ชุดไม่พร้อมสิวันเนี้ย ไม่เป็นไรละถ้าหนูตกน้ำหนูก็จัดเลย
ไม่ตกไม่เคยตก
ไม่ตกเนาะ เออ
เจ๊ไม่เคยตก
ไม่เคยตกเนาะ โน่ มันมีที่ขึ้นไปหลายๆที่เดี๋ยวหนูลงไป เดี๋ยวเอาแนวกินกัน ข่อยก็หิวข้าวอีกแล้ว กินนิดเดียวเมื่อเช้านี่กินข้าวหรือเปล่ากินไข่อยู่ฟองเดียว น้ำเด้อเจ้าหิวน้ำยี่บ้านั่น เอาน้ำเนาะ เออพูดละขวดนะ ฮะ
เดี๋ยวเราก็ดูมันดูอด
โอ้
โอ้มันได้ปลายุ่ง
โอ้ โอ้ยสิบตกบ่เออ เดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ยอุ้ย เออ คือยายจันดาแกถนัดแล้ว
เจ๊เราก็มึงงมรอบก่อนเนี่ยต้องงมโบ เจ๊ดาบุญงมปลาได้โบ
อืม งมเพื่อกันละแต่ก่อน หลังๆนี่บ่ค่อยได้งม
เจ๊จะให้กี่บุญเป็ดเล็ก
ฮะได้ได้ปิด
เป็ดห้าเป็ดห้าห้าเป็ดเล็กลองให้ดู
หอแต่เจ้าได้ปิดก็คือได้เต้า
เจ๊นี่นี่จันก็นี่จันก็ได้นู่นนี่
หืได้อะไร
<laughs> ลูกพี่ให้คุณคุณพยายใจดีด้วย
ฮะได้เต้าเจ้าเสียไปให้หยัง
เออ เอาสิไปปล่อยวัด
สิไปไหว้วัดบ่ เออแล้วแต่
เจ๊งอมเมื่อกี้นี่มาเสื้อเจ๊งอมเมื่อกี้นี่
เออห้างมเมื่อกี้จะได้ได้
นี่ ตัวบางไงมึง
เรียบร้อยอยู่
เออ
หรือว่าเขาจะบ่ให้บ่ต้อง
มันก็จะคอซื้อเลยเจ๊บอกบอกเฮ็ดมันไปปล่อยวัด
สิไปวัดบ่
ค่ะไปดู
บ่เขาเขาซื้อส่วนมากนี่เขาเอาไปกินหรือว่าเขาเอาไปเห็นหยัง
เขาเอาไปกิน
ฮะ
ยายจันบอกขายบอกว่าอย่าไปเฮ็ดมันอย่าไปปล่อยวัดเขาดูเลขหันแปดห้าห้าแปด
ฮะ เออปล่อยวัด ฮะ
เอออีตาหันแปดสี่สี่แปดอีตาหันเห็น
บ่อ๋อ
เลขเมื่อกี้แปดสี่บอกสี่แปด
โอ
เลข้ใหญ่เลย
นี่น่ะยายจันดา
ก็เจ้าเห็นนะก็จะทาแป้งอย่างดีนี่ยายจันงมมาเมื่อกี้นี่
จับโชว์ดิจับโชว์นี่ จับโชว์ก่อนเอาให้
ให้ไปยายใจดีดูหน่อย
ดูอีกรอบดูมีหวยไหม เผื่อยายจันดาให้หวยเอ้ย
โลนมาปั้นได้จีดอะไรโลนปั้นเลย
บอก
จึงให้อร่อยอย่างดีเพื่อเด้อจะนอง
ฮะ โอ้มีมีเลขบ่นี่ โอ้เขาดูข้างหลังบ่
เอ้ยจากข้างล่างจังยังแล้วบ่
ฮัลโหล เออเนาะ ถ้าหนูไม่เล่นหวยหนูก็ไม่ค่อยรู้เรื่อง
เจ็บ <laughs> เถอะ
เออ
ออนเจไทยอะเรื่องว่าพญาใจดีโลน
เออนะเออผู้ใหญ่ใจดีนะอะ
อืม
เฮากับแม่ตาเพิ่นจะไปหาเฮ็ดเพิ่นเด้อ
ค่ะ
นี่น้ำเจ้าเด้อนี่เด้อคอยเตรียมมาให้นี่เออย่านเจ้าหิวน้ำ
ค่ะ เจ๊ไหนกัน เจ๊ไหนกับคุณพ่อมาแล้วคุณตามมาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผัวเพิ่นก็มา
ค่ะ
ที่งมหอย
ก็งมไปเรื่อยๆนะเจ๊ให้มันได้รถมันก็ไม่ได้เนาะ
เออเนาะ
มันก็ไปเรื่อยๆ
โอ้งมในนี่เนาะเออ
เมื่อวานก็ได้ปลาอยู่ สายๆ
ฮะ บ่มีปิงบ่
บ่เห็น
บ่เห็น
ค่ะบ่เห็น
มันย่านเฮา
ค่ะมันยานเฮา
เลือดบ่มีเป็นบ่มีโดดเพิ่นจอยแฮง
หอยนี่ก็จะก็ซื้อบ้านนอกบ้านกุดพุ่นนะเจ๊
ฮะ หอยก็เรียกหอยกาบใช่ไหม
หาลิหอยกาบ
มาโชว์เนี่ย
บางทีก็เขาก็ให้ไม่ให้ตังค์เขาให้เงินให้ให้ข้าว
อ่า โอ้นี่เนาะ
ค่ะ
อือหือแจมแจม
ดิแกจะลองมากเลยดิคุณพ่อมา
เดี๋ยวตอนแรกหนูจะเบิ่งจักรยานให้
ค่ะ แล้วแต่เจซื้อให้เด้อบ่จักบ่เฮ็ดหุ่งก็อยากบอก
อืม
พ่อใหญ่ใจดีว่าบ่เห็นหุ่ง
อืม ยังไม่รู้ราคาเท่าไหร่อยู่
ค่ะ
ประมาณสองพันนี่แหละ ถ้าอย่างดีก็พอแบบดีหน่อยก็สองพันห้า
อิดยังดีเลยเจพระดาประดามเลยล่ะ
แต่ถ้าราคาแบบเนี่ยเห็นในลาซาด้า
ค่ะ ค่ะ
พันหกพันเจ็ดก็มี
อิดแบบพอดีพอดีนะเจ อีเปิดเชื่อเจียสวนะไหนเปิดเจีย
อืม ถ้าเงินผู้ใหญ่ใจดีเพื่อนก็ให้หนูอยู่
ค่ะเนาะ
แต่หนูคิดว่า
ค่ะ
ท่านก็ให้หนูเยอะอยู่หนูก็เอาส่วนนั้นแหละ
บอก
ไปซื้อ ให้ หนูเก็บไว้แจกจ่าย ผู้คนในชนบทไปเรื่อยๆแหละหนูก็เลยนะ
ค่ะ
ให้ผู้นั้นผู้นี้นะ
บุญนะไม่ใจบุญนะไม่ละบุญอีนิดนี่
เรื่อยเปื่อย ฮะ
อีละบุญอีนิดเนี่ยเออเจียนเจเนาะบุจะรอดตัวจะได้เน็ตเอ้ยบุกมอเลยบุช่วยจะสบุบสบำเป็นมาดังหรอกว่าในนิดเยนิดล่ะ
เออ เดือนหนึ่งเจ้าได้หารายได้ได้อยู่ประมาณพันหนึ่งได้อยู่บ่
ได้อยู่
ได้หาหอยเนี่ยบ่
หาหอยทำงมขยะหาขยะเลย
อืม เออร่วมกันเนาะ
ได้อยู่ ค่ะ
ทั้งทั้งทั้งสามคนบ่หรือว่าผู้เดียว
ผู้เดียว
อืม
บางทีอันอย่างดอกอันอบอบตก็จะบอกนอกเขต
ฮะ
หาเงินได้อยู่บางทีก็เดือนละพันเดือนบางทีก็เดือนละสองพันแล้วแต่
อืม อืม
หาขยะบอกเก็บเรื่อยๆได้ไม่ได้ขายไม่ได้รีบขายได้
อืม อืม
ลูกชายไปขายมาหันก็ไปขายนะ หารถ เจ๊น่ะมาเยี่ยมตลองบอกผู้ใครได้
อืมยังดีมันมีหอยแบบนี้อยู่เนาะ
หอย ค่ะก็จะบอกว่านึ่งนะเจ๊อ้วนอยู่ก็จะว่านึ่งใส่ผักอะไรนึ่งไปวัดก็ได้ก็จะบอกได้
ฮะ อืม
เจ๊อะไรเหมาะนะเจ๊ อะไรละโวได้
อืม
แอมอะไรไปมานะอะไรละโวเนาะ
ฮะ
ไปบายบายก็โยฮอดบายบายเที่ยงบายบายก็ได้แต่ไปเรื่อยๆฮอดปูน
ฮะ หาหอยไปเรื่อยๆเนาะ
ไปนะอยากไว้เดินรูให้มาดังไปเดินรูจุดมาเนาะให้ไม่เซ็งเราทำไม่เซ็งต้องรุ่นเนาะไม่ละวะ
อืม อ๋อถ้าน้ำเลิกกับบ่ลง
ใครค่ะบางทีก็กอดเนาะเอาตัวมาดังเนาะ
อืม
หนูก็ไม่ปกติอยู่นะเจ๊ เปิดเรื่อยๆบ่ซีเถาะจกเปิดเรื่อยๆลูกก็มีปกติอยู่
เออลูกกับบ่ฮู้จักความ
มีจักความอยู่
คือว่า ฮู้จักความอยู่แต่ว่าเวลาเพิ่นไปหาหอยหาปูนี่ คือกับเพิ่นสิสิไปเรื่อยๆบัดนี้
ค่ะ ไปเรื่อย
หมู่จักมั่งเลย
ๆยานมันตกน้ำตกในมันบ่ปกตินะเจลูกลูกชายยายจันดาหันมันบ่ปกติ
เอ อยามมันตกน้ำนะคะ เออ
ไปเรื่อยๆก็ยายไปพร้อมกันนะ
อืม
ให้แม่ให้พ่อเบิ่งน้ำว่าไปฮอดไส
เออไปหอดไซเนาะ
มาหันห้องไปต้องม้วนลวกบูกัน
แม่นะ ฮะ
ห้ามห้ามอยู่ไสเด้อไปตกตกน้ำเลยบ่อย่าลงน้ำลึกเด้อ
เออ บอกลูกนะ
มันก็บอกว่าแม่อย่าอย่าลงน้ำลึกเด้อเดี๋ยวตกน้ำเด้อมันก็บอก
เออคงห่วงแม่อยู่เนาะ
ห่วงอยู่
ห่วงแล้ว
ค่ะ จกจกจกไป บ้านนอกก็จะเอานะเจ๊หอยแบบนี้นะ ก็จกไปเรื่อยๆได้ โลไปเนี่ยอีเนี่ยตลอดไปเจ๊นะมาเจียละกรอสนัยนะมันก็เจียดอกงู
อย่าด้วยนะอืม
ฮะ
ได้ฮับปีดแบบนี้ได้เออ ระวังมันกัดเจ้าได้
มากาด
อืมกัดปุ๊บเลย
เจ๊แล้วแต่แล้วแต่ลูกก็ดวงดีที่จะงมบืนเนาะแม่น่ะ
ฮะ เออ
อะไรละโว้ไหน
บ่
ก็ละโว้บ่อยอะไรละเจ๊
แสดงว่านี่ดวงดีเนี่ยมาแล้วได้ได้ปลาได้หอยเลย
ได้ปิดได้เต่าเลย
เอาได้เต้าดวงดีเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
จะไปปล่อยมันบ่ได้เฮ็ดมันหรอกเจ๊เฮ็ดมันยัง
เอาท่า อยู่มั่งที่หัวมันแบบนี้ตลอดนะ
แบบนี้ตลอดแล้วก็จกไปเรื่อยๆ
จกไปเรื่อยๆ
ปานยากไว้ละเจ๊เปิดเรื่อยๆจุดตู้อะไร
เออถ้าผัวมาเนาะ
ค่ะ
อืมอืมอืม
นี่เราก็เอารถจักรยานสลิงมาดิ
เออจักรยานเซเล่น
อืม
จะน้อยจะได้คันไม้แล้วล่ะถ่ายบ่เกินอาทิตย์ดอก
ค่ะ ค่ะจะเจยังเมื่อก็เมื่อก่อนนะเจเด้อ
เด้อ เออได้นะ
เจก็หู้จักหวะ
เออได้นะ
ค่ะ
ถ้าหนูอยากเมื่อหนูก็เมื่อก้อนนะนี่อันนี้ไว้กินเด้อยายจินดายามหิวนี่น้ำทานหนูเตรียมให้เรียบร้อยเลยได้
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
เออเนาะ
ไม่เจ้ารู้เป็นบุญอะไรบ่เงียบจังไงกินไปหามา
เออได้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 
ร้านค้า
อืม
ยายจันจะไปให้เลยร้านค้าบ่หัน
อืม เบิ่งเพิ่นเบ้าพื้นไปเรื่อยๆจกไป
งม